สวัสดีครับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีสิงห์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเป็นอย่างไรอีกสักครู่อย่าเพิ่งใจร้อน ก่อนเสิร์ฟ ข้อมูลสำหรับการวางแผนชีวิตฉบับเต็มณพื้นที่ที่ผมมาถ่ายทำแห่งนี้คือวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีมีพระครูประหลัดธรรมวงศานุวัตรหรือท่านพระครูโอมาดูแลรับเป็นเจ้าอาวาสและที่สำคัญจากวันนั้นจนวันนี้ภาพที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นมหามงคลนฤมิตแก่ดวงจิตด้วยศรัทธาสาธุชนเริ่มตั้งแต่ท่านนำสาธุชนทำบุญร่วมบูรณะวัดผมบอกเลยนะครับตั้งแต่ศาลาบุรพาจริยานุสรณ์เป็นสิ่งอนุสรณ์สถานเตือนใจให้ผมคิดได้ว่าพระครูวัดแคไม่ธรรมดาก่อนจะบำรุงเสนาสนะในด้านอื่นๆทั้งศาลาที่ยี่สิบกว่าล้านทั้งอื่นๆที่ท่านได้ทำเป็นสถานอันเป็นที่ปฏิบัติธรรมและเป็นวัดที่งดงามทำบุญทักษิณานุปทานให้ดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งผมได้มาร่วมกับท่านตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้สร้างมงคลวัตถุพระเศรษฐีสร้างบรมครูหมอชีวกโกมารภัจทุกอย่างล้วนเป็นเครื่องนำศรัทธาให้สาธุชนทุกทั่วทุกทิศานุทิศมาร่วมบุญยังมีมหามงคลในหลายประการทั้งพญาต่อเงินต่อทองที่ขัวตะคงได้นั่งบนต่อโอ้โหนั่นเองครับอันศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญวัดนี้ขลังยิ่งนักเพราะวัดนี้ขุนแผนเคยมาบวชเรียนเมื่อเป็นสามเณรพลายแก้ว เรียนวิชากับขัวตาคงที่วัดนี้และมีต้นมะขามยักษ์เกือบสิบคนโอบนะครับยังอยู่ยังอยู่เห็นไหมครับนั่นต้นนั้นแหละมากราบสักการะวันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแคแล้วไปขอพรจากเทพาอารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จะเกิดเป็นมหามงคลที่ยิ่งใหญ่ค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากุมารทองที่สร้างไว้ก็มาปิดทองขอพรนะมงคลบุญที่คุณจะได้ร่วมสร้างบูรณะหอสวดมนต์โอ้โหเนี่ยใครร่วมบูรณะร่วมสร้างหอสวดมนต์จะทำให้หายป่วยหายเจ็บทุกวันเวลาที่ผ่านไปพระได้สวดมนต์ทำวัดไหว้พระฉันจะเป็นมหามงคลแก่คุณทั้งหลายอย่าลืมมาร่วมบุญด้วยกันเอาละครับ จากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นเรื่องราวฟันธงดวงชะตาสิบสองราศีชาวราศีสิงห์ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามครับมีคำตอบให้คุณแบบฟันธง ดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีสิงห์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงคล้ายกับทุกราศี แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชาวราศีสิงห์ใครที่เคยสร้างกรรมอันใดมา กรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลจะส่งผลอย่างน่ากลัวกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลจะส่งผลอย่างน่าชื่นใจ แปลว่าคุณที่เกิดในราศีสิงห์ถ้ารู้ตัวเร่งสร้างบุญใหญ่รู้ตัวรู้ดวงชะตาก่อนใครใช้ข้อมูลนี้สำหรับการวางแผนในชีวิตจะประสบความสำเร็จดังบุญลิขิตให้สมหวังสมปรารถนาในชีวิตตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ ชาวราศีสิงห์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เพราะราหูที่โคจรโยกหน้าร่วมกับราวเสาเป็นจังหวะเป็นเหตุที่จะชี้นำบอกกล่าวดวงชะตาที่เป็นไปชาวราศีสิงห์ต้องระวังเพื่อนทรยศเพื่อนหักหลังคนใกล้ตัวจะเป็นภัยท่านต้องรู้เอาไว้เพื่อระมัดระวังตัวราศีสิงห์เป็นราศีของผู้นำเป็นราศีของคนบุกเบิกเป็นราศีของนักสร้างเป็นราศีของนักรักษาบำรุงติดตามไล่เลียงเป็นเรื่องไปใครเกิดราศีสิงห์แล้วมีชีวิตอยู่ในวัยเรียน ปีนี้ถ้าเกิดใน สองสาม ปีที่ผ่านมาตั้งใจอ่านเขียนเรียนหนังสือแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปจะประสบความสำเร็จในการเรียนในการสอบฟันธงครับ ส่วนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานชาวราศีสิงห์เนี่ย เป็นคนที่มีศิลปะในหัวใจชอบทำอะไรที่ยิ่งใหญ่และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะชาวราศีสิงห์มีเทพประจำตัวหรือเทวดาประจำตัวคือเทวดาพระอาทิตย์งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะของสวยของงามธุรกิจบริการของกินของใช้ก็มักจะจำเริญขึ้นเจริญตาเจริญใจสุขตาสุขใจ และถ้าเกิดอาหารก็จะทำอาหารรสเลิศปีนี้ก็จะขายดีซื้อง่ายขายคล่องมีชื่อเสียงในธุรกรรมธุรกิจที่ได้ทำใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างในองค์กรหน่วยงานก็มีสิทธิ์ที่จะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่ปีนี้แล้วสำเร็จฟันธงครับ ส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินปีนี้ชาวราศีสิงห์ มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีตลอดปีไม่เหมือนสองปีที่ผ่านมาเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้เงินกับการสร้าง ในเรื่องของสมบัติต่างๆเช่นซื้อบ้านซื้อรถแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเป็นปีที่จะได้หนี้สินคืนเป็นปีที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำและได้ตลอดปีฟันธงครับ เป็นปีที่โชคดีเป็นปีที่จะมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำเป็นปีที่จะมีเงินเหลือไว้ใช้เป็นปีที่จะมีเงินสะสมเป็นปีที่จะซื้อง่ายขายคล่องเป็นปีที่มีธุรกรรมทำธุรกิจจะร่ำรวยมีกำไรกำไรมีกำไรเป็นกอบเป็นกำมีเงินทองมีดอกมีผลโดยเฉพาะที่วัดแคเนี่ยมีพระเศรษฐีนวโกฏคุณอยากรวยก็ไหว้พระเศรษฐีเพราะเศรษฐีหัวใจเศรษฐีเก้าท่านอยู่ในพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแล้วก็ที่สำคัญในปีนี้นะครับ คุณมีโอกาสร่วมบุญร่วมสร้างพระเศรษฐีสามกษัตริย์ใครที่อยากจะสร้างบุญสร้างพระเศรษฐีสามกษัตริย์ก็ไปที่วัดบัวขวัญหลอกยอดเกศเป็นทองคำบริสุทธิ์หนักเกือบสองกิโลและเฉพาะพระพักเนี่ยหนักเกือบร้อยกิโลเป็นเงินบริสุทธิ์องค์เป็นสำริดเรียกว่าสามกษัตริย์สำเร็จสมปรารถนาก็มีโอกาสบุญทิ้งท้ายเอาละครับเรื่องการเงินดูแล้วผ่านไปว่าดีปีนี้อย่างแน่นอนถ้าผมทายว่าดีแล้วคุณนอนรอก็จนต่อไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับทายเนี่ยทายว่าทำดีอย่างนี้แล้วจึงได้ผลดีไม่ใช่ทายให้คนขี้เกียจคนสันดานไม่ดี คนที่รอฟ้ารอฝนแล้วก็รอว่าจะแม่นไหมไม่แม่นหรอกครับเพราะคุณก็จนเท่าเดิมเหมือนเดิมเพราะคุณไม่ได้ทำอะไรนะถูกต้องไหมครับส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักและครอบครัวชาวราศีสิงห์นี่นะครับจะได้คู่ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคู่ที่เป็นสองเพศ หรือคู่ที่สับสนในเพศอะไรอย่างนี้นะครับก็จะแปลว่าคู่แท้ก็จะมีลักษณะที่มีตำหนิเป็นไปลักษณะดังกล่าวเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์มักจะได้คู่ที่แก่กว่าและชาวราศีสิงห์ที่ยังเป็นโสดก็มีโอกาสจะได้คู่มาเป็นเพื่อนหรือได้เพื่อนมาเป็นคู่หรือได้มีโอกาสเดินทางไกลแล้วเจอคู่แต่ผมดูแล้วตามสภาพต้องคบกันไปยาวประมาณ สองถึงสาม ปีจึงค่อยลงเอยหรือตกลงปรงใจดูใจกันยาวๆนะครับส่วนใครมีครอบครัวแล้วในระยะนี้ก็ได้เพื่อนมาเป็นคู่ใจในการเกื้อกูลประกอบกิจทำการงานให้รุ่งโรจน์เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจเกื้อกูลกันไปให้เจริญรุ่งเรืองก็ขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้ เรียนรู้เข้าใจเกื้อกูลต่อกันในฐานะคู่รักคนรักส่วนใครก็ตามทีที่เป็นคนโสดก็คบค้าสมาคมดูคนใกล้ตัวอย่าดูคนไกลตัว อาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักมักคุ้นแล้วกลับมาเกื้อกูลเป็นบุญกุศลอาจจะได้เป็นคู่ชีวิตกันต่อไปก็ขอให้คุณสมหวังสมปรารถนาในความรักและยิ่งถ้าอยากปรารถนาให้สมหวังในความรักปีนี้ผมก็สร้างเทพเจ้าที่ทำให้สมหวังในความรักคือพระตรีมูรตินาฏราชก็ไปร่วมบุญสร้างที่วัดบัวขวัญตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เททองหล่อองค์พระตรีมูรตินาฏราชเทพเจ้าแห่งความรักให้สมปรารถนาในความรักนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนแข็งแรงไม่เป็นอะไรง่ายๆแต่ชาวราศีสิงห์ถ้าจะเป็นไปหนึ่งกรรมเก่า สองถูกของคนเล่นของใส่หรือจะมีเหตุเพศภัยด้วยโรคกรรมบางประการเพราะฉะนั้นดูจากดวงชะตาชาวราศีสิงห์เนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าชาวราศีสิงห์ต้องดูแลตรวจร่างกายระบบเลือดมีปัญหาไหมระบบสมองประสาทมีปัญหาไหมนะครับและที่สำคัญมีบุญบารมีประการหนึ่งคือบุญบารมีที่ได้สักการะบุญบารมีที่ได้สร้างองค์บรมครูหมอชีวกโกมารภัจใครก็ตามทีที่เกิดมาและเป็นลูกของพ่อแม่ที่หนึ่งขี้โรคนะใครที่เป็นเด็กขี้โรคสองเด็กดื้อสามเด็กไม่มีปัญญาเอาเลยครับพาลูกพาหลานของคุณมาที่วัดแคยกธูปเทียนแพรกล้วยผลหมากลากไม้ที่วัดแคเขาจัดเอาไว้ให้คุณบูชาทำบุญตามศรัทธาจะร้อยบาทสองร้อยบาทนะที่วัดเขาจัดเอาไว้ให้แล้วก็จุดธูปเทียนมอบบุตรให้เป็นบุตรของหมอชีวก ข้าพเจ้าขอยกบุตรนี้ให้เป็นอุปถัมภ์ของหมอชีวกจงดูแลคุ้มครองบุตรข้าพเจ้าให้หายป่วยหายเจ็บคุณจะเป็นเด็กสามขวบหนึ่งขวบสองขวบสามขวบห้าขวบนะครับแล้วเป็นเด็กดื้อเด็กป่วยหรือคุณจะเป็นคนแก่ขี้โรคหรือเป็นคนแก่ที่ป่วยมาไหว้ขอพรได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณที่เกิดในราศีสิงห์ต้องมาสักการะวันทาคุณที่เกิดในราศีตุล ป่วยเจ็บต้องมากราบสักการะวันทาคุณที่เกิดในราศีธนูต้องมากราบไหว้สักการะวันทาจะได้พ้นทุกโศกโพยภัยส่วนใครที่อยากร่วมบุญร่วมสร้างภาคอีสานไปเขียนแผ่นทองอธิษฐานที่วัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมาเขียนแผ่นทองหล่อหมอชีวกปีนี้ผมจะนำประชาชนหล่อหมอชีวกสถิตไว้ณวัดสารลอยวัดที่ไว้อธิยโมจังหวัดนครราชสีมาหนึ่งเดียวอีสาน ส่วนในกรุงเทพนั้นจะหล่อหมอชีวกที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีคุณก็ไปเขียนแผ่นทองอธิษฐานได้มหามงคลบุญ เสริมดวงชะตาราศีมหามงคลบุญร่วมสร้างสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับ ขอเรียนเชิญชาวราศีสิงห์เนี่ยได้มีโอกาสมาที่วัดแคตำบลรั้วใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกับมาไหว้สักการะพระปฏิมาศักดิ์สิทธิ์สามวัดพร้อมกันในหนึ่งสถานคือมากราบสักการะหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลร่วมซื้อที่ถวายวัดป่าเลไลจะได้คุ้มครองประสิทธิให้เรายิ่งใหญ่ใหญ่โตพ้นทุกโศกโพยภัยแล้วมาที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีตำบลรั้วใหญ่มาสักการะวันทาพระปฏิมาศักดิ์สิทธิ์พระเศรษฐีนวโกฏหลวงปู่คง ปีนี้หลวงพ่อเจ้าวาดพระครูไพศาลธรรมวงศ์สร้างหลวงปู่คงเรียกว่าหลวงปู่คงนั่งพญาต่อต่อที่ว่าคือต่อเงินต่อทอง เหรียญนี้ด้านหลังเป็นยันณเมตตามหานิยมทั้งเกิดโชคลาภพูนผลเป็นมหามงคลดวงชะตาราศีและที่สำคัญที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีปีนี้มีโครงการบูรณะหอสวดมนต์ผมนำสาธุชนสร้างเหรียญเจ้าสัวอู่ทองเจ้าสัวอู่ทองเป็นเหรียญที่ใครบูชาแล้วรวยจะได้เป็นเจ้าสัวสมใจสมปรารถนาเป็นพระพุทธปฏิมาอู่ทองนั่งบนเหรียญทรงเจ้าสัวอันศักดิ์สิทธิ์เป็นมหามงคลนฤมิตร่วมบุญบูรณะหอสวดมนต์คุณมาที่วัดแคเนี่ยมากราบสักการะวันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครป่วยใครเจ็บก็มาไหว้ขอพรจากฤาษีหมอชีวกและที่สำคัญนะครับที่วัดสัมประซิวร่วมสร้างวิหารพระมณฑปที่ประดิษฐานหลวงพ่อทองสำริดอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสัมประซิวพาลูกพาหลานไปดูโดเรมอน ไปดูฤาษี ไอแพด พร้อมทางร่วมเขียนแผ่นทองอธิษฐานสร้างองค์พระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพและสางบัญชีที่จะได้ทำสงครามยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อมหาปราชาและใครอยากรวยแบบทันตาทันใจพลาดอีกหนึ่งรายการไม่ได้น้ำเต้าดูดซับบูชาร่วมบุญได้ที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีรายได้ก็ร่วมสร้างพระอุโบสถวัดบัวขวัญส่วนใครที่มีทุกข์มีโศกมีโพยมีภัยหลายประการไปกราบสักการะองค์สามพระอรหันต์บันดาลโชควัดพระศรีมหาธาตุบางเขนและบุญยิ่งใหญ่ประจำปีที่เราควรจะทำให้เขาคือดวงวิญญาณเด็กทารกที่ถูกทำแท้งทั่วราชอาณาจักรและทั่วโลกดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายประกอบพิธียิ่งใหญ่ณวัดแคตำบลรั้วใหญ่เรามาทำบุญร่วมกันเป็นปีที่หกครั้งที่เจ็ดในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาร่วมพิธีกันนะครับผมจะมานำบวงสรวงและทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศให้ดวงวิญญาณเด็กทารกที่ถูกทำแท้งร่วมกันส่วนใครที่อยู่กรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงก็ไปร่วมบุญที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี ร่วมบุญทำบุญให้เด็กที่ถูกทำแท้งร่วมบุญสร้างพระอุโบสถเป็นปีที่สองครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก่อนวันเข้าพรรษาก็ไปร่วมบุญใหญ่ทำบุญให้เด็กที่ถูกทำแท้งร่วมกันนะครับในสองสถานคือทั้งวัดแคและวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีเอาละครับนี่คือมหามงคลบุญที่เป็นบุญสร้างและมหามงคลบุญวัตถุที่ได้ร่วมสร้างก็ขอให้เป็นมงคลบุญเสริมดวงชะตาราศีให้ชาวราศีสิงห์พ้นทุกข์โศกโพยภัยประสบความสำเร็จมีความสุขทุกประการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ครับ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อาตมาพระครูไพศาลธรรมวงศ์เจ้าวาดวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีก็ขออนุโมทนาชื่นชมในกุศลและเจตนาที่อาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศได้นำพาบุญมาช่วยมาร่วมสร้างวัดแคมาโดยตลอดเป็นเวลาระยะเวลาเจ็ดปีด้วยกัน ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเริ่มแรกวัดแคนั้นมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก นะทุกสิ่งทุกอย่างในวัดพังหมดอาตมาก็มาเริ่มบูรณะวัดแคในส่วนต่างๆตั้งแต่การปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดถึงการได้สร้างมณฑปบุรพาจริยานุสรณ์ก็ได้รับแรงศรัทธาจากอาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศมาช่วยเป็น หลักในการระดมทุนในการจัดสร้างมณฑปหลังนั้นสำเร็จด้วยปัจจัยทั้งหมดประมาณห้าล้านกว่าบาทด้วยกัน แล้วก็ในส่วนต่างๆที่ทางวัดได้บูรณะนั้นก็เห็นชัดเจนก็คือจะเป็นศาลาการประเรียนปฏิบัติธรรมใช้ระยะเวลาในการบูรณะเป็นเวลาจำนวนสองปีหกเดือน ด้วยปัจจัยทั้งสิ้นประมาณยี่สิบล้านบาทด้วยกัน เม็ดเงินจำนวนนี้ได้มาจากการที่อาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศเป็นผู้ที่นำบุญมาให้กับทางวัดชักชวนญาติโยมมาทำบุญในช่วงปีใหม่ก็ดีหรือว่าในส่วนของวัตถุมงคลที่ทางวัดออกให้ญาติโยมเช่าบูชาหรือว่าในส่วนของที่อาจารย์ลักษณ์ได้เป็นผู้ทำถวายวัดก็นำเอามาให้ญาติโยมนั้นได้เช่าบูชาแล้วก็เอาเงินจำนวนนี้มาบูรณะศาลาการประเรียนหลังนี้จนแล้วเสร็จสำเร็จนะด้วยปัจจัยประมาณยี่สิบล้านบาทด้วยกันก็ขออนุโมทนาขอบคุณพอยินดีกับอาจารย์ลักษณ์ที่ได้ ช่วยวัดแคมาโดยตลอดใน ในระยะเวลาเจ็ดปีด้วยกันในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะมาถึงนี้อาตมาภาพพระครูไพศาลธรรมวงศ์ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอบารมีขององค์หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลบารมีขององค์หลวงพ่อพระพุทธสุพรรณภูมิหลวงพ่อพระพุทธมงคลหลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อแสนสุขหลวงพ่อพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏตลอดถึงหลวงปู่คงกุมารทองและขุนแผนขอโปรด มาร่วมอภิบาลรักษาคุ้มครองปกปักรักษาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้ ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซนั้นขอให้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนจากนี้สืบไปเมื่อหน้าอาตมาภาพทำบุญครั้งใดคาใดก็ขอให้ผลบุญนั้นจงไปสู่ญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วยกันทุกคนเทอญ ขอเจริญพร